สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาเข้าใจกับเรื่องกระบวนการขายนะหรือว่า Sales Process นะครับ ถือว่าเป็นพื้นฐานของนักขายองค์กร B2B นะครับ จริงๆ B2C ก็เอาไปใช้ได้ คิดว่าเรื่องนี้นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้กับการขายทุกรูปแบบ เพียงแต่เราจำหลักการนี้เอาไว้ก็พอนะครับว่าการขายเนี่ยกระบวนการมันก็หมายความว่ามันเป็นขั้นเป็นตอนกว่าที่จะได้เงินน่ะมันจะต้องผ่านกระบวนการพวกนี้ลองนึกถึงกรวยกรองน้ำนะกว่ามันจะได้น้ำสะอาดเนี่ยมันก็ต้องผ่านดินผ่านทรายผ่านหินใช่ไหมแล้วก็ได้เป็นหยดน้ำนะครับก็คือยอดขายนั่นเองนะครับ กระบวนการพวกนี้มันดียังไงมันก็จะได้เอามาเช็คว่าสถานะหรือว่าสถานการณ์นะครับการขายเนี่ยของเรามันอยู่ในขั้นไหนแล้ว นะครับมันไม่น่าที่จะข้ามกระบวนการไปได้นะครับ คิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องไล่จากกระบวนการกลุ่มนี้แหละ ถึงจะได้เงินนั่นเองนะครับ สารตั้งต้นตัวแรกนะครับที่จะทำให้ได้ยอดขายก็คือสินค้านะครับสินค้าเนี่ยแน่นอนว่า อะไรก็ตามนะครับที่จะเป็นเชิงวิศวกรรมการแพทย์ ไอ ที หรือว่าการเกษตรหรือว่าการผลิตอุตสาหกรรมอะไรก็ตามนะครับสินค้าเนี่ยมันจะเป็นสารตั้งต้นเพื่อให้เราหากระบวนการแรกสุดนะครับกระบวนการแรกสุดก็คือ lead ลูกค้านะครับหรือว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายก็ได้นะครับภาษาอังกฤษก็คำว่า lead account prospect นะครับกลุ่มนี้ก็คือเราจะต้องทำข้อมูลขึ้นมา คือเรามีสินค้าถูกไหม process แรกเนี่ยเราก็ต้องหาให้เจอว่าลูกค้า กลุ่มไหนนะครับหรือบริษัทไหนที่ตรงกับเราที่สุดนะครับก็ทำการบ้านขึ้นมาสิอย่างเช่นเราขายกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมเป็นหลักใช่ไหมเราก็จะต้องมีรายชื่อโรงงานขึ้นมาละหรือว่าธุรกิจคุณเป็น ไอ ที ระดับสูงอย่างเงี้ยรายชื่อส่วนใหญ่มันก็ควรจะเป็นกลุ่มสถาบันการเงินหรือว่า telecom หรือองค์กรที่ใช้ ไอ ที ระดับสูงนะครับหรือว่างานก่อสร้างเนี่ยก็เหมาะกับอย่างเช่นตกแต่งภายในใช่ไหมก็จะเป็นอาคารหรือว่าโรงแรมที่เน้นการ renovate redesign เสมอนะครับตัวนี้เราก็จะได้ Account ขึ้นมานะครับซึ่งกลุ่มเป้าหมายเนี่ยกลุ่มลูกค้าหรือ Account เนี่ย process แรกเราก็มานั่งดูมันซะหน่อยว่าเรามีฐานข้อมูลลูกค้าในมือเลยไหมนะครับซึ่งฐานข้อมูลลูกค้าในมือเนี่ยข้อดีเลยก็คือลูกค้าเก่าเนี่ยเรากลับไปขายได้เลยนะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือกลุ่มลูกค้าใหม่นะครับที่เราไม่เคยเข้ามาก่อนตรงนี้ก็ต้องใช้เครื่องมือหรือวิธีการนะครับในการแบบเข้าไปติดต่อเข้าไปสร้างความสัมพันธ์นะครับกับกลุ่มลูกค้าสุดท้ายเนี่ยก็คือกลุ่มลูกค้าที่หายไปแล้วหรือลูกค้าหายหัวลูกค้าเก่าที่เลิกซื้อเราไปแล้วอย่างเงี้ยเราอาจจะกลับไปหาเขาใหม่นะครับอาจจะไปให้ส่วนลดอาจจะไปขอโทษเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องดราม่าเรื่องความขัดแย้งก่อนหน้านี้นะครับเขาก็กลับมาซื้อเราได้นะครับอันนี้คือ process แรกเราก็จะทำในกระดาษนะครับเราก็จะรู้แล้วว่าเราควรจะวิ่งไปหาใครดังนั้นกระบวนการที่สองเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็คือการติดต่อนะครับเพื่อทำนัด โดยเฉพาะอุตสาหกรรม B2B เนี่ยจำเป็นมากที่ยุคนี้หลังโควิดเนี่ยจะต้องมีการนัดให้ได้นะครับ จะต้องนัดใครล่ะ อันนี้แหละจะเป็นความท้าทายขึ้นมาแล้ว อย่างเช่นคุณขายเน้นจัดซื้อเป็นหลักเนี่ย คุณก็จะเน้นเรื่องของการโทรเข้าไปหาแผนกจัดซื้อเพื่อติดต่อนัดหมายหรือส่งข้อมูลไปนะครับ แต่ที่ยากขึ้นมากว่านั้นเนี่ยก็คือตำแหน่งระดับผู้จัดการหรือว่าผู้เชี่ยวชาญ ผู้บริหาร ผู้มีอำนาจตัดสินใจหรือแม้กระทั่งเจ้าของบริษัทเนี่ยมันก็จะยิ่งยากซับซ้อนขึ้นตามขนาดของลูกค้านะครับ ยิ่งบริษัทใหญ่ก็จะต้องมีความพยายามสูงนะครับ มีคนจากระดับล่างเนี่ยแนะนำเราขึ้นไปเรื่อยๆ หรือว่าคุณอาจจะต้องมี connection นะครับที่มันใหญ่พอ อันเนี้ยมันก็จะเร็วมากขึ้น ดังนั้นการติดต่อทำนัด หรือว่าการได้เข้าไป นัดนำเสนอเนี่ยถือว่าเป็นกระบวนการที่สองที่ต้องวัดให้ได้นะครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ยเซลล์ทำเรื่องของการนัดหมายได้มากแค่ไหน คือถ้าเซลล์เนี่ยดูง่ายๆเก่งไม่เก่ง เซลล์ที่ไม่ค่อยมีนัดเนี่ยว่างๆอยู่ออฟฟิศวันๆไม่ทำอะไรเนี่ยลูกค้าเก่าก็ไม่มีให้ไปหาลูกค้าใหม่ก็ไม่มี อันเนี้ยคือไม่ได้ตังค์นะครับ เห็นไหมกระบวนการที่สองเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเซลล์คนนี้มันจะอยู่ได้อยู่ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเซลล์เนี่ยจะต้องมีกิจกรรมการทำนัดให้เยอะเข้าไว้ ยิ่งเยอะก็ยิ่งมีประสิทธิภาพสูงนะครับ ทีนี้นัดเข้าไปนัดเข้าไปทำอะไรนะครับ กระบวนการที่สามเนี่ยก็คือการเขาเรียกว่า qualify นะ qualification qualify หรือเข้าไปเจอลูกค้าเพื่อหาความต้องการนะครับ เพื่อไปแก้ปัญหาเพื่อไปนำเสนอนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยฝั่งของนักขายจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์เรื่องของความต้องการลูกค้านะครับ เรื่องของปัญหาของลูกค้า และการนำเสนอที่โดนใจนะครับ ที่ตอบโจทย์นั่นเองนะ ตัวเนี้ยกระบวนการที่สามกับสี่เนี่ยผมจะรวบไปด้วยเลยนะครับ คือถ้าเรา ทำในส่วนของฐานลูกค้ากระบวนการที่หนึ่งได้ดีอ่ะเราเล็งถูกเป้าเนี่ยมันก็มีแนวโน้มครับที่สินค้าและบริการเราเนี่ยเข้าไปแล้วมันจะเจอว่ามันตอบโจทย์ ลูกค้าก็มองว่าเรามีประโยชน์นะครับ มันจะทำให้การนำเสนอ ซึ่งการนำเสนอเนี่ยมันจะเป็นกระบวนการที่สี่ที่นักขายอ่ะ ผมแนะนำว่าควรจะได้ผลลัพธ์เชิงตัวเลขตั้งแต่ present แรกนะครับ ก็คือออกเป็นใบเสนอราคาได้นะครับ present ดีไม่ดีสำหรับผมเนี่ยไม่ใช่ว่าลูกค้าชอบลูกค้า happy ลูกค้าสนใจอะไรอย่างเงี้ยมันวัดไม่ได้ แต่ถ้าลูกค้าถามว่าราคาเท่าไหร่ หรือว่าให้เราลองดีไซน์เรื่องใบเสนอราคานะครับ อันเนี้ยถือว่าเป็นการ present ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ กระบวนการที่สี่เนี่ยหลังจากสามเนี่ยเราเก็บข้อมูลเราหาโจทย์ หาปัญหาวิเคราะห์ปัญหาเจอใช่ไหมสี่คือเรา present โดนใจตอบโจทย์นะครับ quotation มันควรจะออกนะครับในกระบวนการนี้ คือถ้า quotation ไม่ออกเนี่ยเวลาคุณไปเจอลูกค้าเนี่ยมันแทบไม่ได้เลยเลยนะครับ ก็เสียเวลาไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์ไหมหรือมันไม่ตรงไหมนะครับ หรือลูกค้าอาจจะมีอุปสรรคใช้คู่แข่งอยู่แล้วช่วงเวลาไม่ได้อะไรก็ว่าไป หรือคุยผิดคนเนี่ยนี่ต้องระวังนะครับ เราก็จะมาเช็คว่าเฮ้ยทำไม present แล้วราคามันออกไม่ได้วะ มันก็จะมีเหตุผลอย่างที่ผมพูดแหละ ก็คุยผิดคนบ้างนะครับ ตัวของ ฐานลูกค้าอาจจะไม่ตรงบ้าง หรือว่าลูกค้าใช้คู่แข่งอยู่แล้วเนี่ยมันจะวนๆอยู่ประมาณนี้แหละ ก็ค่อยๆแก้นะครับว่ากระบวนการนี้จะทำไง พอใบเสนอราคาออกเนี่ยกระบวนการที่สี่เสร็จเรารีบส่งให้ลูกค้านะครับ จะใช้เวลามากน้อยเนี่ยแล้วแต่ธุรกิจ พอส่งปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่ม ไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังแล้ว อันนี้จะบอกว่ากระบวนการที่สองเนี่ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่เราจะได้งาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังเนี่ย ยิ่งถ้าโครงการเราใหญ่นะครับ มันจะต้องมีการติดตามงานที่เนี่ยแหละครับกระบวนการที่ห้าคือติดตามงาน ติดตามงานหมายความว่ามันจะต้องมีมีกิจกรรมนะครับที่ยิ่งดีลใหญ่ยิ่งต้องมีกิจกรรมเยอะนะครับ กิจกรรมที่สำคัญนะครับที่ระหว่างติดตามติดตามไม่ใช่ว่าโทรไปถามทุกวันนะว่าจะซื้อเมื่อไหร่ไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ติดตาม ติดตามคือมันต้องดูว่าขั้นตอนแบบ B2B เนี่ยจะบอกว่า B2B มันต้องใช้เวลาในการแบบสมมุติว่าคนที่ฟังเราเนี่ยเขาเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนนี้ใช่ไหมเขารับเรื่องราคาเราไปแล้วเขาจะต้องไปนำเสนอใน ภายในของเขานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นระดับผู้จัดการเนี่ยเขาจะประชุมอาทิตย์ละครั้งกับนายใหญ่ ซึ่งมันจะเป็น session ที่เขาเนี่ยมีโปรเจกต์ใหม่แล้วไป present นายเขานะครับ ซึ่งนายเขาเนี่ย ก็จะต้องดูว่าอนุมัติหรือเปล่า หรือมันจะต้องมีการแบบไปถกเถียงอะไรเพิ่มไหม ตัวเนี้ยมันเลยต้องรอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระบวนการเนี้ยจะต้องแบบเริ่มมีการรอคอยว่าลูกค้าจะส่งเรื่องขึ้นมาข้างบนไหม จากนั้นเนี่ยเราก็ดูว่า เรามีกิจกรรมสำคัญเพิ่มหรือเปล่า ซึ่งควรทำเลยนะครับ อาจจะเป็นคนเริ่มเลยก็เช่นการทดสอบหรือสาธิตสินค้านั่นเองนะครับ ยิ่งโครงการใหญ่เนี่ยมันจะต้องมีกิจกรรมอย่างการไปดูหน้างานทดสอบสาธิตต่างๆ ในส่วนนี้มันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยคือเห็นความคืบหน้านะครับ ซึ่งเวลามันทดสอบหรือสาธิตเนี่ยมันจะต้องมีการปรับสเปค มันจะต้องมีการปรับเรื่องของข้อเสนอต่างๆ อันนี้จะเห็นข้อดีเลยว่ายิ่งปรับยิ่งแก้ยิ่งแบบดูโจทย์มากขึ้น หรือว่าการเข้าไปเจอคนเกี่ยวข้องหลายๆฝ่ายมากกว่าเดิมนะครับ อย่างเช่นการเจอระดับผู้มีอำนาจตัดสินใจอีกครั้งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเห็นภาพแล้วว่ามันมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ซึ่งไอ้ขั้นตอนตอนติดตามงานเนี่ย ฝั่งลูกค้าเนี่ยจำเป็นจะต้องที่หาคู่เทียบมาด้วยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ปกติขั้นตอนที่หกใช่ไหมก็คือแบบติดตามใช่ไหม เราเนี่ยจะต้องแบบทำการบ้านให้ดี แล้วเราจะต้องรู้เสมอว่ามันจะต้องมีการมาของคู่แข่งในช่วงนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เออเมื่อกี้ห้าสิ กระบวนการที่หกครับ คือมันจะมีข้อโต้แย้งขึ้นมาครับ ตัวเนี้ยแน่นอนว่าชัดเจนเลยก็คือพอมันมีคู่แข่งขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าลูกค้าจำเป็นต้องเทียบนะครับ ยิ่งแพงเนี่ยเขาจะต้องยิ่ง save ของเขาใช่ไหมก็จะต้องแบบมาดูว่าเราเนี่ย มีเรื่องราคาคุณสมบัตินะครับ หรืองานบริการหรือแม้แต่ตัวเซลล์เราเนี่ย ชื่อเสียงของบริษัททุกอย่างเลยจะต้องถูกเทียบขึ้นมานะครับ มันจะมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นจากตรงนี้แหละ เช่นเรื่องคุณสมบัติเรื่องบริการนะครับ เรื่องของ ช่วงเวลาหรือว่าส่วนใหญ่ก็เรื่องราคานะหรือชื่อเสียงบริษัทหรือผลงานที่ผ่านมาเนี่ยนักขายก็ควรจะขจัดข้อโต้แย้งทีละข้อนะครับไม่ได้ยากเกินไปถ้าเริ่มจาก process แรกได้ดีเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะให้ความไว้วางใจเราอยู่แล้วนะครับตัวนี้พอแก้ได้เนี่ยจะเห็นว่าสัญญาณซื้อจะเริ่มมาตอนที่ลูกค้าเนี่ย ขอเป็นฝ่ายต่อรองเจรจากับเรานะครับคุยเรื่องราคานั่นเองหรือว่าแบบส่วนลดของแถมต่างๆหรือเราอาจจะเป็นคนที่เสนอก่อนก็ได้นะครับเช่นขอเคาะลูกค้าขอเคาะราคาให้จบเลยใน process ที่เจ็ดนะครับจะเห็นว่ากระบวนการที่เจ็ดเนี่ย โอกาสที่จะได้งานนะครับถ้าใน Salesforce เนี่ยเขาบอกเลยว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้ามีการต่อรองเจรจาเมื่อไหร่เนี่ย โอกาสที่จะหลุดงานเนี่ยมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับไม่เชื่อลองไปดูใน pipeline นะอ่ะภาษาเซลล์เนาะ sales pipeline สมมุติเราไป report เจ้านายเนี่ยเจ้านายจะสนใจกระบวนการที่เขาอยากจะโฟกัสมากนะคือต่อรองเจรจาเนี่ยแหละนะครับเขาก็จะดูว่าแบบเฮ้ยอันไหนที่มันเขาเรียกจ่อแล้วนะครับถ้าต่อรองแล้วหรือหลัง demo แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เจ้านายเนี่ยจะรีบลงมาช่วยดูนะครับสุดท้ายครับก็น่าจะปิดการขายได้แล้วนะครับกระบวนการที่แปดก็คือหลังจากต่อรองเจรจาเสร็จสิ้นนะครับก็ปิดการขายครับปิดการขายมันก็ไม่ได้มีเทคนิคพิสดารอะไรส่วนใหญ่ก็จะจบที่เรื่องผลประโยชน์นะถ้าเป็นธุรกิจ B2B แต่ถ้า บี ทู ซี ก็อาจจะมีเทคนิคหน่อยเช่นแบบโปรโมชั่นนะครับที่เร่งให้ลูกค้ารีบซื้อนะครับของมีจำนวนจำกัดนะครับหรือว่าเรื่องของหมดเขตต่างๆนานานะครับ B2B ก็เร่งได้เช่นแบบในสต็อกมีสินค้าจำกัดหรือว่าตัวทีมงานที่จะติดตั้งส่งมอบเนี่ยมีจำนวนจำกัดทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องรีบเร่งซื้อเพื่อให้ได้ของใช้ตรงเวลานะครับ process ที่แปดนะครับก็คือปิดการขายเนี่ยก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับผมทีนี้สุดท้ายครับ process ที่เก้าก็คือหลังการขายนั่นเองนะครับก็ดูว่าผลลัพธ์หลังจากที่ติดตั้งส่งมอบเนี่ย เรียบร้อยดีไหมนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสได้ซื้อซ้ำนั่นเองนะครับก็จะวนกลับไปที่กระบวนการที่หนึ่งนั่นเองนะครับครบนะครับสำหรับ Sales Process นะครับก็จะเป็นส่วนของพื้นฐานนักขายนะครับทุกคนที่จะต้องรู้แล้วก็เช็คว่าแต่ละผมเรียกว่า pipeline แล้วกัน pipeline ก็คือเราเข้าไปมีการติดต่อลูกค้าหรือออกใบเสนอราคาแล้วเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการไหนนะครับเราจะได้จัดลำดับความสำคัญของงานนะครับอันไหนที่มันแบบกระบวนการแบบเริ่มจะปลายๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเน้นก่อนเลยนะครับจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับก็จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะในพื้นฐานของ B2B เนี่ยโดยเฉพาะ Sales Process นะครับเดือนหน้านะธันวาคมวันที่ สิบสี่ สิบห้าเนี่ยผมเปิดคอร์สมาแล้วนะครับ Sales Mastery วันสุดท้ายของปีแล้วนะครับก็จะจัดปีสุดท้ายนะครับสำหรับคอร์สนี้ สนใจก็ติดต่อทักมาที่เพจนะครับแล้วก็ติดตามกดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับ